เราจะนำหน้าคำว่าลุงนะครับ ลุงน้อยครับ
1,
โกจ๋ายครับ
4,
พี่สุธีครับ
5,
พี่เฟิร์สครับ
8,
คุณวิทย์ครับ
9,
พี่แฟตครับ
10.
ผ่านไปหนึ่งรอบนะครับ ผู้นำเป็นคุณน้อยนะ อันดับ2พี่แฟตอันดับ3คุณวิทย์นะครับ อันดับ4พี่สุธีอันดับ5พี่เฟิร์ส อันดับ6โกจ๋ายนะครับ รุ่นนี้จะขับกันอย่างมีน้ำใจนะครับ เพราะว่าประสบการณ์ผ่านมาเยอะนะครับ
Currently, 1 minutes into this race, with 7 minutes remaining,
เอ๊ยยัง ไงเนี่ย
and the running order is 1,
เป็น ถือว่าเป็นคำชมหรือคำอะไรเนี่ย
5, 10, 9, 8, 4.
ประสบการณ์รุ่นนี้แต่ละท่านนะครับ ไม่ต่ำกว่า10 ปีนะครับ สั่งสมกันมานะฮะ